ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ผลพวงพูนแมนล่ม จับตานายกอิงร่วงเก้าอี้ ทิ้งไพ่ยุบสภา ปรับพรรคภูมิใจไทยออก หรือทักษิณจะหนีไม่กลับ หากศาลมีการสั่งกลับติดคุก จากที่มีการรายงานความขัดแย้งค่ะ ระหว่างค่ายสีน้ำเงินกับค่ายสีแดง มีการเดินทางมาถึงจุดแตกหัก เมื่อมีการนัดหมายเคลียร์ใจ แต่ก็ต้องล่มลง ท่ามกลางการพิจารณาคดีหัวสวของ ดี เอส ไอ ทำให้หลายคนค่ะก็มีการจับตาว่าเรื่องนี้อาจจะนำพาไปสู่การยุบสภา หรือมีเหตุการณ์ใดที่จะปิดเกมรัฐบาล โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดช่วงบ่ายที่โรงแรมพูลแมนคิงพาวเวอร์รางน้ำ มีกระแสข่าวว่านางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี นายเนวินชิดชอบแกนนำพรรคภูมิใจไทย และนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย จะมีการนัดรับประทานอาหารเย็นในเวลา สิบแปด นาฬิกา เพื่อที่จะเคลียร์ปัญหาข้อขัดแย้งในการทำงานระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย อาทิเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คดีหัวเลือกสวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาค่ะก็ปรากฏว่าแกนนำพรรคภูมิใจไทยหลายคน รวมถึงนายเนวิน ได้มีการเดินทางมาที่โรงแรมพูลแมน แต่นางสาวแพทองธารและนายทักษิณไม่ได้มีการเดินทางมาแต่อย่างใด ขณะที่นายอนุทินค่ะ ก็ไม่ได้มีการเดินทางมาตามกระแสข่าวเช่นกัน เนื่องจากติดภารกิจค่ะในการร่วมรับเสด็จที่วัดหมื่นพุทธเมตตาคุณาราม อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย นั่นเองค่ะจึงทำให้เป็นที่มาของกระแสว่างานนี้ล่มแล้ว ทั้งสองฝ่ายค่ะยากที่จะเคลียร์กันได้ และหากเป็นเช่นนี้ก็อาจจะมีเหตุการณ์ทางการเมืองที่อาจจะนำไปสู่จุดแตกหักทำให้รัฐบาลค่ะต้องถึงจุดสิ้นสุด ซึ่งก็พบว่าในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายได้มีการโพสต์ข้อความระบุถึงกรณีดังกล่าวว่า ดิวพลูแมนล่ม มีการเชิญท่านแม้วไปกินกาแฟกับเจ้าสำนักเขากระโดง ที่กองบัญชาการค่ายน้ำเงิน โรงแรมพูลแมน เพื่อประสานใจในการร่วมรัฐบาล คนรับเชิญก็ยินดีไปตามคำเชิญ แต่ปรากฏว่ามีมือดีปล่อยข่าวเรื่องนี้แก่สื่อมวลชนตั้งแต่เช้า ในลักษณะเจ้าสำนักเขากระโดงเดินทางมากองบัญชาการพูลแมน ซึ่งเจ้าสำนักจันทร์สองล่าจะเดินทางมาเยือน เมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปย่อมกระทบต่อสาธารณะ และฐานะผู้นำเจ้าสำนักจันทร์สองล่าอย่างรุนแรง เพราะกลายเป็นผู้ไปขอคำนับเจ้าสำนักเขากระโดง จึงเป็นเหตุที่ทำให้ต้องระงับการพบปะกัน ความพยายามจะประสานใจเรื่องนี้สะท้อนว่า ค่ายน้ำเงินก็ไม่ต้องการที่จะแตกหักกับค่ายแดง แต่การจะแก้ไขปัญหาเหยียบขาเหยียบเท้ากันอยู่นี้ก็ยังเป็นปัญหาเรื้อรัง ซึ่งวันนี้แผลจะแตกอีกแผลหนึ่ง ถ้า ดี เอส ไอ รับคดีอั้งยี่ซ่องโจรในการเลือกสวเป็นคดีพิเศษ ก็จะเกิดผลเป็นความเสี่ยงทางการเมืองสองอย่างคือ หนึ่ง นายกเสี่ยงที่จะถูกอภิปรายตกเก้าอี้ สอง การปรับคณะรัฐมนตรีหรือการยุบสภาเพื่อยึดกระทรวงสำคัญคืนค่ายแดง ขณะที่ในวันเดียวกันค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์สวรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิดา ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยว่า ฉากทัศน์การเมืองไทยที่อาจจะได้เห็นพยากรณ์เอาไว้เฉยๆ หนึ่ง แทงข้างหลังกันยับ แดงแทงน้ำเงิน น้ำเงินแทงแดง เขากระโดงสนามกอล์ฟเรนโซ วี เอส สนามกอล์ฟอัลไพน์ที่ดินคุณยายเนื่อม ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ทักษิณครอบงำพรรค แพ้อะไรต่างฝ่ายต่างขุดใส่กันไม่ยั้ง หัวเลือกสวทำให้สวสีน้ำเงินเป็นโมฆะ วี เอส แพ้การเลือกตั้งสสเพื่อไทยมีโกงอะไรบ้างขุดกันให้เกลี้ยง ถ้าตีกันจนเละ การเลือกตั้งสสก็โมฆะ การเลือกตั้งสวก็โมฆะ แบบนี้จะเกิดสุญญากาศทางการเมืองหรือไม่ รัฐธรรมนูญมาตรา ห้า อาจจะได้ใช้หรือไม่ แต่คิดไปว่าไม่ถึง ยกเว้นแดงกับน้ำเงินต่างพลั้งมือเล่นกันแรงเกินเบอร์แล้วเลยเถิด สอง ตีกันจนคอนแคลน สนิมเกิดแต่เนื้อในตน ทักษิณตัดสินใจทิ้งไพ่ยุบสภา ถ้าคิดว่าคะแนนเสียงความนิยมมากพอจะกลับมาครองอำนาจในแผ่นดินนี้อีกได้ สาม ทักษิณเจอคดีชั้น สิบสี่ ศาลฎีกาตัดสินให้ทักษิณกลับเข้าคุก แบบนี้คงหนีไม่มีแผ่นดินอยู่ กลับไปเป็นสัมภเวสีอีกรอบ รอบนี้คงยาวก็มีแววอยู่ เพราะดูลาดเลาด้วยการขออนุญาตออกนอกประเทศหลายรอบจากศาลแล้ว สี่ สลับขั้วพรรคแดงแต่งงานกับพรรคส้ม ถีบพรรคน้ำเงิน ถีบพรรคฟ้าออกไป หรืออาจจะถีบรวมไทยสร้างชาติออกไปด้วย ถ้าแบบนี้ที่ไปคุยกันที่ฮ่องกงกับมาเก๊าก็คงจริง ดิวลับกันเอาไว้ ว่ากันว่าอาซิมพาตีไปคุยไว้ ที่ผ่านมาเลยทำหน้าที่ฝ่ายค้านแบบไว้ไมตรี ห้า วุ่นวายหนัก พรรคเขียวพร้อมทำหน้าที่ปกครองประเทศ อำนาจรัฐนั้นก็อยู่ที่ปลายกระบอกปืน คำพูดของเหมาเจ๋อตุงยังคงเป็นสัจจนิรันดร์อย่างไรก็ตามค่ะ ทีมข่าว The Critics อยากจะชวนให้ไปเกาะติดกระแสการประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ ซึ่งก็เป็นไปตามวาระการประชุมครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กระทรวงยุติธรรม เพื่อพิจารณาว่าจะรับคดีเกี่ยวกับการหัวเลือกสวเป็นคดีพิเศษหรือไม่ โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมสำหรับบอร์ดคดีพิเศษนั้นต้องใช้เสียง สองในสาม หรือ สิบห้า คน จากทั้งหมด ยี่สิบสอง คน โดยบอร์ดคดีพิเศษมีนายภูมิธรรมเป็นประธาน พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นรองประธาน และกรรมการอีก ยี่สิบ คน
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก ที แอล by TSUYOI
จับตาจุดสลบสวยื่นศาลรัฐธรรมนูญสอยลูกอิงร่วงนายกกรณีเอาภัยขณะไทยกรปูดวงข้าวพลูแมนอยากเห็นจุดจบทักษิณและธรรมนัสจากกรณีที่มีการรายงานว่าดิวนัดเคลียร์ใจล่มทำให้มีเสียงออกมาจากหลายฝ่ายขณะที่ตัวละครหลักค่ะเกี่ยวข้องโดยตรงก็ยังไม่ได้มีการออกมาพูดถึงกรณีดังกล่าวว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรท่ามกลางการคาดหมายค่ะถึงการเอาคืนและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ทั้งนี้เหตุการณ์ที่โรงแรมพูแมนค่ะเกิดกระแสข่าวจนกระทั่งเมื่อถึงเวลานัดหมายก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ประเมินการคาดการณ์กันไปต่างๆนานารวมทั้งในเวลาต่อมาค่ะก็คือช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นายไทยกรพลสุวรรณนักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงกรณีการนัดรับประทานอาหารกันว่าอยากเห็นจุดจบของทักษิณและธรรมนัสคือประโยคเด็ดกลางวงกินข้าวที่โรงแรมพลูแมนค่ำวันนี้ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Facebook ของนายจตุพรพรหมพันธ์ค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวรวมถึงประเด็นทางการเมืองที่จะส่งผลต่อเนื่องกันซึ่งก็มีเนื้อหาบางช่วงระบุว่าเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้มีการ Facebook Live ว่าช่วงทำนองของทักษิณชินวัตรจะเจรจาการเมืองอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนั้นต้องเจรจาในพื้นที่ตัวเองคือบ้านจันทร์สองล่าเป็นหลักดังนั้นข่าวหลุดนัดเคลียร์ใจกับนายเนวินชิดชอบและนายอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทยที่โรงแรมพูแมนถิ่นของนายเนวินนั้นถ้านายทักษิณเป็นต่อจะไม่ไปพูดคุยนอกถิ่นด้วยหากจะเจรจากันก็ต้องเป็นสถานที่ที่ทักษิณกำหนดที่น่าสนใจคือนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประธานบอร์ดคดีพิเศษที่ประชุม ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์หากรับคดี หนึ่งร้อยสามสิบแปด สวเป็นคดีพิเศษต้องได้เสียงกรรมการบอร์ด สองในสาม หรือเกินกว่า สิบสี่ เสียงจากกรรมการทั้งหมด ยี่สิบสอง คนอย่างไรก็ตามคดีสว หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนได้บรรจุในวาระการประชุมแล้วหรือไม่ถ้ามีวาระแล้วที่ประชุมจะมีเสียงเกิน สิบสี่ เสียงให้รับเป็นคดีพิเศษหรือไม่สถานการณ์เช่นนี้จึงต้องติดตามถ้าบอร์ดรับเรื่องให้เป็นคดีพิเศษจะมีผลต่อการสังสรรค์ในช่วงเย็นวันเดียวกันของพรรคร่วมอย่างไร ซึ่งก็คงจะกร่อยสนิทแต่ต้องไม่ลืมว่าถัดไปอีกสองวันประมาณ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ฝ่ายค้านจะมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายจตุพรกล่าวอีกว่าการวนซ้ำทางการเมืองของสวนั้นถ้าการเมืองเดินเกมต่อรองสารพัดต้องไม่ลืมว่าการได้มาสวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงท้ายหนักที่สุดเป็นโมฆะแล้วจะได้สวชุดเดิมมาทำหน้าที่รักษาการเพื่อรอเลือกสวชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่ถ้าบอร์ดคดีพิเศษไม่ถอยรับเรื่องสวเป็นคดีพิเศษจะเห็นการตอบโต้ของสวยื่นถอดถอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแต่ผมเชื่อว่าของจริงจะเป็นการจัดการนายกอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องโดยสวจะมีการเข้าชื่อร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเอาผิดจริยธรรมร้ายแรงกรณีสนามกอล์ฟอัลไพน์ซึ่งก็เป็นที่ธรณีสงฆ์เจอดอกนี้ไปตายเลยอย่างไรก็ตามค่ะนายจตุพรยังมีการชี้ให้เห็นว่ากระบวนการถ้ารับคดีสวเป็นคดีพิเศษแล้วมีขั้นตอนใช้เวลาสืบสวนสอบสวนและต้องยื่นให้อัยการสั่งฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งสองศูนย์ ประกอบมาตรา สอง แล้วยังต้องต่อสู้กันอีกยกหนึ่งจนกว่าจะไปถึงศาลส่วนสวแค่เข้าชื่อส่งเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญซึ่งจะมีความรวดเร็วแตกต่างกันโดยมีกรณีถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินพ้นนายกเป็นตัวอย่างนายจตุพรยังมีการกล่าวว่าสิ่งสำคัญพรรคภูมิใจไทยเรียนรู้เท่าทันการเมืองว่าจะอยู่ร่วมกับพรรคเพื่อไทยของทักษิณที่เป็นขุนนอกกระดานได้อย่างไรจึงจะรอดและเดินต่อได้เมื่อวันนี้พรรคภูมิใจไทยไม่ได้เป็นลูกน้องแต่อยู่ในฐานะหุ้นส่วนการเมืองดังนั้นการถูกปลดออกย่อมยากอย่างยิ่งทั้งหมดทั้งปวงจึงอยู่ที่การต่อรองกันถ้านายเนวินนายอนุทินยิ่งอ่อนแอมากแค่ไหนก็จะถูกทักษิณกดหัวมากเท่านั้นดังนั้นเมื่อไม่ยอมถูกกดจึงต้องมีการเดินเกมเพราะเรื่องข้างหน้าทั้งกรณีตั้งบ่อนคาสิโนการพนันออนไลน์จะยอมเสี่ยงด้วยหรือไม่เรื่องของแลนบิดขายที่ดินให้ทุนต่างชาติ เก้าสิบเก้า ปีและผลประโยชน์พลังงานร่วมกับกัมพูชาหรือร่างพรบศูนย์กลางทางการเงินเข้าสภาเขาจะยอมเสี่ยงด้วยหรือไม่นอกจากนี้ไม่ว่าจะเป็นการประชุมครม.หรือสภาพรรคการเมืองล้วนรู้ดีว่าศักยภาพนำอยู่ที่ทักษิณถ้าทักษิณมีอันเป็นไปโดยถูกผลตรวจสอบของแพทยสภาลงโทษดาบแรกกับแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์แล้วซ้ำจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วถ้าทักษิณกลับไปติดคุกหรือออกนอกประเทศอีกรอบนายกอุ๊งอิ๊งก็ไม่สามารถคุมสภาพรัฐบาลได้อีกทั้งเดือนหน้าเรื่องบ่อนคาสิโนเรื่องทักษิณชั้นสิบสี่และเรื่องของ สี่สิบสี่ สสก้าวไกลเดิมก็จะจ่อกันตามลำดับจึงเป็นสถานการณ์ที่ประเดประดังมารวมกันดังนั้นใครคิดสั้นก็จอดและนักการเมืองรู้ว่าจะตามใจทักษิณทุกเรื่องไม่ได้เพราะลูกน้องทักษิณระดับรองนายกถึงสามคนรัฐมนตรีและข้าราชการอีกนับไม่ถ้วนก็ติดคุกมาแล้วและจะให้ไปแบกรับในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับเขาอย่างนั้นหรือจะให้มารับแรงกระแทกร่วมด้วยเขาจะไหวหรอ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ